พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้ายิ่งใหญ่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อเราดูนาฬิกาดูปฏิทิน ดูระยะเวลาต่างๆก็รู้สึกว่าทุกอย่างนั้นมันก็เคลื่อนไปเร็วๆนะครับแป๊บเดียวก็วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับชีวิตของเราไม่ได้อยู่นิ่งๆชีวิตของเรามีการขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลามีคนเคยกล่าวเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าแม้เรายืนอยู่เฉยๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แม้เราจะหยุดนั่งอยู่กับที่นิ่งๆไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่มีอิทธิพลต่อการขับเคลื่อนหรือหยุดสิ่งที่กำลังก้าวไปข้างหน้าดังนั้นเมื่อโลกเมื่อ การเวลาเมื่อเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมกำลังเคลื่อนไป เราจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองเรียนรู้ในการที่จะ ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนต่อไปข้างหน้าพร้อมๆกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่าย่ำอยู่กับที่อย่าหยุดความคิดอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเราเองอย่าหยุดที่จะไขว่คว้าในสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าพอจะกระทำได้ไม่ถึงขนาดว่าจำเป็นต้องเป็นคนละโมบโลภมากแต่ไขว่คว้าอนาคต เพราะว่าพระเจ้าได้สอนเราทั้งหลายว่าชีวิตของเรานั้นมีชีวิตอยู่ด้วยความหวังใจความเชื่อคือความหวังใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ว่ามีอยู่จริง นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องฝ่ายวิญญาณจิตเกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตในโลกนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อนาคตต่างๆถ้าชีวิตของเรายังมีลมหายใจยังมีการ ขับเคลื่อนต่อไป ยังมีความรู้สึกยังสามารถที่จะมีเรี่ยวมีแรงทำสิ่งใดที่จะเกิดประโยชน์ได้ก็อย่าละเลยอย่ามองข้ามอย่าให้ชีวิตเป็นเหมือนสิ่งที่ไร้ค่าเป็นเหมือนวัตถุที่ถูกวางเอาไว้ตั้งเอาไว้แล้วก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเพราะว่าชีวิตของคนเราทางเลือกโอกาสเลือกในแต่ละวันในแต่ละช่วงจังหวะของเวลามีไม่มากนักนะครับบางคนมีทางเลือกหลายทางในคราวเดียวกันบางคนมีทางเลือกเดียวบางคนแทบจะไม่มีทางเลือกเลยดังนั้นเมื่อมีโอกาสหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา เมื่อเรามีจังหวะสามารถไขว่คว้าจับได้ก็ลองทำดูนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับกำลังใจและมีเรี่ยวแรงในการดำเนินชีวิตนอกจากพระคำของพระเจ้านอกจากการทรงนำของพระเจ้าแล้วนะครับ คุณพ่อของผมได้พูดกับผมอย่างนี้นะครับว่าสิ่งใดๆก็ตามที่อยู่ใต้ สายตาเราหมายความว่าสิ่งที่อยู่ข้างล่างตาเราคือที่ตาเรามองเห็น อย่าเพิ่งปฏิเสธว่าเราทำไม่ได้ถ้ายังไม่เคยลองจับยังไม่เคยลองทำ เราเห็นสิ่งใดถ้าเขาถามว่าทำได้ไหมอย่าเพิ่งบอกว่าไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลองยังไม่ได้เริ่มต้นนี่เป็นสิ่งที่เตือนจิตใจเตือนสติและให้กำลังใจให้ความท้าทายในชีวิตของผมที่จะต่อสู้จะกระทำในแทบทุกๆเรื่องก่อนถ้าไม่ได้ก็คือบอกว่าไม่ได้แต่ถ้ายังไม่ได้ทำก็ยังบอกว่าทำไม่ได้นั้นจะไม่ทำจะไม่พูดเด็ดขาดนะครับนี่เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตก็อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายด้วยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเราผ่านหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วหลายท่านมีความรู้สึกมีความสุขมีความหวังประสบความสำเร็จในชีวิต หลายท่านก็ยังมีความรู้สึกว่าย่ำอยู่กับที่หลายท่านก็มีความรู้สึกว่ากดดันตกต่ำ ถดถอยลงไปหนึ่งสัปดาห์ อยู่ที่เราจะมองชีวิตของเราอย่างไรดังนั้นขอบคุณพระเจ้าครับอย่างไรก็ตามเราจะก้าวต่อไปด้วยกันในการดำเนินชีวิตของเรานะครับชีวิตยังไม่สิ้นเราก็ต้องดำเนินชีวิตดิ้นรนกันต่อไปแต่การดิ้นรนของเรามีความหวังการดิ้นรนของเราไปในทิศทางที่เรารู้ว่าเราไปพร้อมกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันก็จะอยู่ในพระธรรมสดุดีหนังสือบทเพลงสดุดีนะครับก็เป็นพระธรรมที่เราใช้ในการศึกษาในวันอาทิตย์ทุกๆครั้งเมื่อเราพบปะกันนะครับ คุณผู้ฟังครับพระธรรมสดุดีวันนี้ในบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นสดุดีที่น่าสนใจมากที่จะทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้สำหรับเราสำหรับสิ่งที่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเล็กที่สุดหรือใหญ่ที่สุดหรือจะเป็นสิ่งที่ลี้ลับเร้นลับที่สุดก็แล้วแต่พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราทั้งหลายได้เห็นและตระหนักถึงข้อนี้เราจะรู้ว่าเมื่อเรายืนอยู่ที่ริมฝั่งทะเลเราก็มองเห็นว่าสิ่งนั้นช่างเกินเอื้อมเหลือเกินทะเลทอดยาวไปไกลเหมือนสุดขอบฟ้า เราทั้งหลายแทบจะไม่มีปัญญาที่จะก้าวข้ามหรือเดินไปจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนู้นได้ แต่นั่นเป็นพระเจ้าทรงสร้างได้พระเจ้าทรงกระทำขึ้นเพื่อเราทั้งหลายเพื่อสัตว์ที่อยู่ในทะเลนั้นทั้งหมด นี่มีแผนการของพระเจ้านี่มีพระประสงค์ของพระองค์อยู่เบื้องหลังในทุกๆสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างหรือว่าเรามีโอกาสไปดูที่เชิงเขาเราก็จะเห็นว่าเมื่อมองดูข้างบนช่างสุดลูกหูลูกตากว้างไกลเหลือเกิน ไม่รู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อะไรในการทรงสร้างภูเขา แมกไม้ป่าเขาลำเนาไพรต่างๆเหล่านี้พระเจ้าสร้างขึ้นมาได้อย่างไรเกินความเข้าใจของเราพืชพันธุ์นานาประการสัตว์ป่า สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างก็อัศจรรย์มากมายนะครับดอกไม้ป่าบางชนิด ก็มีการบานแค่ปีละครั้ง บางชนิดก็บานแทบทุกๆวันบางชนิดก็ฤดูหนึ่งบานครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่กำหนดของมันนี่ถือได้ว่าเป็นไปตามพระปรีชาญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้ทรงสร้างเอาไว้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับไม่ว่าเราจะคิดอย่างไรชีวิตเราวันนี้จะภูมิใจในการที่เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าชีวิตวันนี้เราจะมีความรู้สึกผิดหวังจะมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตมีความรู้สึกท้อถอยอย่างไรก็แล้วแต่เราจะฝากสิ่งเหล่านั้นวางสิ่งเหล่านั้นเอาไว้เราจะมาอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าด้วยกันดูว่าพระคำของพระเจ้านั้นได้ตรัสอะไรกับเราทั้งหลายนะครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดครับ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระมหาราชา ข้าพระองค์จะเยินยอพระองค์ถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจการ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ทุกๆวัน สรรเสริญพระนามของพระองค์เป็นนิจการ พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ และสมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่ง ความใหญ่ยิ่งของพระองค์นั้นเหลือจะอย่างรู้ คนชั่วอายุหนึ่ง จะสรรเสริญพระราชกิจของพระองค์ให้คนอีกชั่วอายุหนึ่งฟัง และประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ ข้าพระองค์จะภาวนาถึงสง่าราศีอันรุ่งโรจน์ของความสูงส่งของพระองค์ และถึงพระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์ มนุษย์จะกล่าวถึงอานุภาพแห่งกิจการอันน่าเกรงขามของพระองค์ และข้าพระองค์จะเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เขาทั้งหลายจะโฆษณาข่าวเลื่องลือถึงคุณความดีอันอุดมของพระองค์ออกมา และจะร้องเพลงถึงความชอบธรรมของพระองค์ พระเจ้าทรงพระเมตตากรุณา ทรงกริ้วช้า และมีความรักมั่นคงอย่างอุดม พระเจ้าทรงดีต่อทุกคน และความรักเอ็นดูของพระองค์มีอยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ และธรรมิกชนทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ เขาทั้งหลายจะพูดถึงพระสิริแห่งราชอาณาจักรของพระองค์ และเล่าถึงฤทธานุภาพของพระองค์ เพื่อให้กิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์และสง่าราศีอันรุ่งโรจน์แห่งราชอาณาจักรของพระองค์แจ้งแก่บรรดาบุตรของมนุษย์ ราชอาณาจักรของพระองค์เป็นราชอาณาจักรนิรันดร์ และแผ่นดินของพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อตามพระวจนะทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงพระเมตตาตามกิจการทั้งสิ้นของพระองค์ พระเจ้าทรงชูทุกคนที่กำลังจะล้มลง และทรงยกทุกคนที่โน้มตัวลงให้ลุกขึ้น ในตาทั้งปวงมองดูพระองค์ และพระองค์ประทานอาหารให้ตามเวลา พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้สัตว์โลกทุกอย่างอิ่มตามความปรารถนา พระเจ้าทรงชอบธรรมตามทางทั้งสิ้นของพระองค์ และทรงเอ็นดูในการกระทำทั้งสิ้นของพระองค์ พระเจ้าทรงสถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง พระองค์ทรงโปรดตามความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเขาด้วย และทรงช่วยเขาให้รอด พระเจ้าทรงสงวนทุกคนที่รักพระองค์ไว้ แต่บรรดาคนอธรรม พระองค์จะทรงทำลาย ปากของข้าพเจ้าจะกล่าวสรรเสริญพระเจ้า และให้บรรดาเนื้อหนังทั้งสิ้นถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นนิจการ คุณผู้ฟังครับจากพระธรรมตอนนี้ทำให้ผมคิดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าการทรงสร้างและการเลี้ยงดูของพระองค์ที่มีต่อทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างนะครับผมจะขออนุญาตนำพระคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งที่ได้บรรยายถึงฝีพระหัตถ์ของพระองค์นะครับในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่นะครับตั้งแต่ข้อที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้า พระราชกิจของพระองค์มากมายจริงๆ พระองค์ทรงสร้างการงานนั้นทั้งสิ้นด้วยพระปัญญา แผ่นดินโลกมีสิ่งที่ทรงสร้างเต็มหมด ทะเลอยู่ข้างโน้นทั้งใหญ่และกว้าง ซึ่งในนั้นมีสิ่งเคลื่อนไหวนับไม่ถ้วน คือสัตว์ที่มีชีวิตทั้งเล็กและใหญ่ กำปั่นแล่นไปโน่นแน่ และเลวีอาธานที่พระองค์สร้างไว้ให้เล่นในนั้น สิ่งเหล่านี้แหงนหาพระองค์เพื่อให้พระองค์ประทานอาหารแก่มันตามเวลา เมื่อพระองค์ประทานให้มันก็เก็บไป เมื่อพระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ออกมันก็อิ่มหนำด้วยของดี เมื่อพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์เสีย มันทั้งหลายก็ลำบากใจ เมื่อพระองค์ทรงเอาลมหายใจมันไปเสียมันก็ตายและกลับเป็นผงคลี เมื่อพระองค์ทรงส่งวิญญาณของพระองค์ออกไป มันก็ถูกสร้างขึ้นมา และพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนโฉมหน้าของพื้นดินเสียใหม่ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปในวันนี้นะครับ เราได้เห็นว่าพระคำของพระเจ้านั้นได้เริ่มต้นด้วยการสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทรงสง่างามน่าเกรงขามอย่างที่เกินความบรรยายไม่อาจจะหาคำใดมาบรรยายในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ พระองค์ได้ทรงสำแดงพระลักษณะของพระองค์ในสิ่งมหัศจรรย์ที่พระองค์ได้ทรงสร้าง และความสง่างามความน่าเกรงขามนี้ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ห่างไกลเกินไปสำหรับเรา พระองค์ได้ทรงทำงานในฐานะของพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระผู้สร้าง พระองค์ได้ทรงแตะต้อง โลกนี้และชีวิตของเราทั้งหลาย สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจและการให้อภัย พระองค์ได้ทรงโอบกอดลูกๆของพระองค์ พระองค์รักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอไม่เปลี่ยนแปลง และพระองค์ก็พร้อมที่จะยกชูเราทั้งหลายขึ้นเมื่อเราสะดุดล้มลง และพระองค์ได้ทรงยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาหาเราด้วยความรัก และทรงประทานหัวใจ ที่เราทั้งหลายปรารถนาแก่เรา สิ่งที่ดีที่สุดนั้นก็คือพระองค์ทรงเสด็จมาใกล้เรา เพื่อทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ เพื่อที่จะช่วยกู้เราพ้นจากวิกฤต และเพื่อทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิตและช่วยทำให้เรามีกำลังมีชัยชนะเหนืออารมณ์ทุกโศกเศร้าเหนือความรู้สึกสงสารตัวเราเองพระองค์ได้ทรงเสด็จเข้ามาใกล้เราดังนั้นจึงทำให้เราสามารถที่จะเข้าใกล้พระเจ้าได้เพราะพระองค์เสด็จมาหาเราก่อนนั่นเองนะครับซึ่งพระพรเหล่านี้เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วที่เราจะเปล่งเสียงของเราร้องสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับ เหมือนกับผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้ที่ท่านบอกว่าท่านแทบจะอดใจไว้ไม่ได้เลยที่จะต้องสรรเสริญพระเจ้า เขาจะต้องบอกเล่าเรื่องราวของพระองค์ให้คนรุ่นต่อไปได้รับรู้ เขาจะต้องประกาศกิจการงานอันมหัศจรรย์ของพระเจ้า เขาจะต้องเฉลิมฉลองคุณงามความดีของพระเจ้าดังนั้นเราทั้งหลายจึงควรที่จะร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ขอให้เรามีกำลังกายกำลังใจมีวิญญาณจิตที่ชื่นชมยินดีที่จะถวายสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คุณผู้ฟังครับถ้าวันนี้เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้าไม่ออกจะเนื่องด้วยสิ่งใดก็ตามขอให้เรากล่าวคำนี้ด้วยกันนะครับว่า จิตวิญญาณของข้าเอ๋ย จงบอกเล่าความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้พระพรที่นับไม่ถ้วนทำให้จิตวิญญาณของข้าเปล่งเสียงออกมา คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรเสริมกำลังคุณผู้ฟังทุกทุกท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกเจียนตายดังคลื่นและลม ซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชิดชูใจที่อ่อนแรงพระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติใจในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็น พลังโปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน โปรดเดินเคียงข้างฉัน